น้ำไหลลงมาพี่น้อง น้ำไหลลงมาเถอขึ้นมานี่เถอพูดน่ะเต็มป่าหญ้าพี่น้อง พี่น้องมึงดูเห็นปะน้ำไหลลงมาน่ะเห็นปะพี่น้องมีอีหยังที่เขาเก็บต้องหลายค่ะอืมกองเอเล่สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิมค่ะพี่น้อง
โอ้
สาวเฉิมยังไม่กลับบ้านเด้อค่ะอันสิงมอยู่นี่กะสิอันนั้นซื่อๆเนาะพี่น้องเพราะว่าสาวเฉิมอยากถ่ายพี่น้องเบิ่งตอนสอนเหมือนเขาออกมาปล่อยไว้เลยเนี่ยพี่น้องในฟาร์มน่ะดูพี่น้องเหมือนอยู่ในฟาร์มหอยเลยเนี่ยหนองธรรมศาสตร์เด้อค่ะหมองที่เอามางมตลอดนั่นล่ะ
แล้วขึ้นขึ้น
แต่ว่ามันที่ว่าน้ำสาวเฉิมบอกพี่น้องมึงนึงเนี่ยไหลมาจอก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 นี่คือพี่น้องรู้ว่าว่าอันยังเนี่ยเพิ่นมาเอาไปกระสอบนึงแล้วเด้ค่ะอันนี้เขามาเล็มขี่เก้าได้เนี่ยพี่น้องมารอบมารอบใดกับบลูของเพิ่นเนี่ยค่ะมาเบิ่งอันนี้
เป็นมาหลายจี
เพิ่นเอาเมื่อลายทั้งถังทั้งกระสอบมึงดูพี่น้อง
อยู่ไม่กันเนี่ยตีบ่ได้
นะ
แล้วอยู่มากันเนี่ยผมอยู่ขึ้นให้ขึ้นน่ะ
โอ้ อืมมามามาเอามือลงไปแม่นสาวขึ้นมาน่ะพี่น้องกองกันเลยแบบกองกันแบบตอนซ้อนมากเลยเนี่ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งสุดๆจะเอาให้เบิ่ง
ขึ้นน่ะโอ้
เด้อเดี๋ยวล้างกันเด้อ
เฮ้ยยี่นี่จะเป็นเงาเป็นเงา
จังหวะล่ะ
ขึ้นน่ะ
อืมเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้อง
อยู่มาอยู่ใน เฮ็ดต้น
มาเด้อหมวยมา มามางุ้มหอยหมวย
หลายเลยแล้ววันนี้
อืมอืมสอนอ่ะสอนอ่ะสอนนี่นี่นี่เบิ่งดูพี่น้องมือลงไปมันหอยเลยเนี่ยมือลงไปอุ้ยไปไปโซนลุมน้ำเถอะไปเอาไปลองเบิ่งทางนั่นบ่เถอะให้หอให้ทางนี้มาจับกันพี่น้องเบิ่งสังเกตเบิ่งหอยเด้อค่ะพูดอ่ะหน้าเต็มปะพูดอ่ะอ้วนอ้วนหอยขมพี่น้อง
เออ
มือข้างนึงยังไม่ได้จกนึงนี้
ไอ้ตั้งนานต้องเอาใช้
บ้า
อืมไม่ต้องไปไกลเป็นตัวความ
ออมคือมาอันนั้นผู้ใดสิต้อยก้นซอยกัน
เดี๋ยวผมต่อย
เอา พี่น้องเบิ่งความความอ้วนของเพิ่นอ้าปากกับบ่ลง
ไม่ขายดีใจเอามาหอยเอามาหอย
อืมเถอมันเพิ่นสิลงขี้ตมแล้วแม่
ดิ
จกเอาน่ะเนาะ
ตัวโอ
อ้วนคักอ้วนแน่พี่น้องเสริมนั่งเล่นอยู่นี่ดอกอื
อืมไม่จะไปใช้ที่นี่มันจะหน่วยไง
มจกไปจกมาเถอะรอบนี้
เพราะว่าทางไหนก็
อันนั้นมันมันทางปะมีอีกทอหนึ่งบ่แม่นบ่ตรงนั้นน่ะมีน่ะเว้ยโอ้กระมองด่างแล้วนี่ล่ะ
บ่ นี่แล้ว ไปหานี่ได้สิ
หาอยู่เฮ็ดหยัง
ไปกินซ่อมมึงให้ว่ามีบ่
มองเธอมาจับอีกแล้วไป
มาหลายแล้วยังมาเดี๋ยวที่นั่นนั่น
แค่เขาบ่ติ่งแหงน่ะพี่น้อง
โอ้เถอะนี่คนไหน
ไหนเอาอยู่นี่ไหลว่าต้องย่างจังว่ามันสิปิว
โอ้ อืมนี่จะดูยังไง
มีตัวใหญ่ๆไปเบิ่งน้ำไหลหูดำกันค่ะ ให้หูดำมาช่วงนี้ใหญ่
เอา
ให้พี่น้องเบิ่งนะโอ้กระล่างแค่นี้
นั่น
ก็มี เอามาใส่พี่น้องพุ่นน่ะโอ้เต็มกำ
เฮ้ย จะดูยังไงยังวะ
แต่ว่าตรงนี้มันเอาง่ายเนาะเพราะว่ามันเป็นดินแก่นพี่น้อง
กูน่ะ โอ้นู่นนู่นหอยน่ะ
เต็มปูลู เต็มปูลูหามองนั่งโค้งทีซะดิ นั่งไปนั่งมาโตฟู
อืม มันกำลังอยากสวนน้ำมามัน
อืม โอ้
มันเตือนมันนี่เบิดน่ะ
คือสันวานเนาะเด็กมันก็ไต่มาจากนี้ไต่ตรงกลางไต่ตรงขอกมาเนาะ
อืม ขึ้นไปให้น้าก็ไหลละ
บ่บ่ขึ้นหลายดอกเสื้อฉันโลดเพิ่นได้อยู่หม่องดีเพิ่นบ่ขึ้นไปล่ะ
แล้วเบิ่งดูใส่ระบาดเนี่ย
ให้น้าน่าจะลงมา
นะ เป็นสิบ
อืม
วิเดียวทั้งสิ้นนะ
ด่างกุ้งตากำ โอ้ โห พี่น้อง มึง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 โอ้ย งมหอยยาวๆเลย อดไทยพี่น้องมึงบ่ได้
เอา
คุณน่ะรอบนึงรอบนึงเอามือลงไปซื่อๆ
เออ แล้วมันยังไงยังไงพูดอ่ะ
โอ้น้ำไม่หัวดำไม่น้อยไงค่ะ
พูดอ่ะขี้กันอยู่
อืม
เอาไอ้สิเบิดมือกับเบิดมือเนี่ย
เมนจะไม่ขึ้นมาอีกปะเนี่ยนอดเถอะเนาะ
ยี่เตรียมกระมังน่ะ
อืม มึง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 สมใหญ่กล้องที่ไหนเด้อ อืมมามาใหญ่ลงมาอีกหน่อยนึง
พูดอ่ะ
กล้องอย่าตกน้ำเด้อ ซักไปได้เนี่ยพี่น้อง อืมโอ้
เนี่ยเห็นไหม
ก็ต้องมามุดตาแดงคือจังตอนนั้นเนาะเธอ
เนี่ยเห็นไหม
อืมอย่าคนนี้
นี่ยังไง
อืมก็ต้องมามุดตาแดงปะนั่นหรอก อันนี้นั่งเอาเลย เต็มปุรุ
มันกำลังออกตมมาพูดอ่ะพูดอ่ะ
อืม ขาตอนสอนได้งุ้มขึ้นมาเด้อ เอ้ย ที่แม่นเพิ่นลงไปอยู่ในใต้ดินนั่นเนี่ยก็โอ้ไม่ใต้ดิน
มันเหยียบลงไป
ใต้หอยเท้าอะนะ เนาะ
มันก็ขึ้นมาเลย
เพิ่นยังเขาจะขึ้นมาได้ปะเนี่ย
เอา เออเอาล่างกันนะ
อืม
ให้เป็นพลังเอาไม่งมมันนี่ นี่นะเอาเอาเอา
สอนบ่พี่น้องสอนบ่ บาทละขีดก็ได้เอาบอม สิบบาทก็ได้โหล งุ้มละขีด งุ้มละหนึ่งขีด
อืม แหกล่างเลย
สองขีด
นี่ไง
สองขีด
อืม
สองขีดนี่พันเปลือกดำนี่เธอเต็มดีเดี๋ยวนี้ พันเปลือกดำนี่เต็มดี สองขีดสามขีด
โอ้โหเอา
ขีดที่สาม อืม
นี่ยังไงไหนไหน
อันนี้ผลล่างค่ะ ขีดที่สามนี่สองขีดไปแล้วเนี่ยเอารอบที่สามเนี่ยโอ้ ดูพี่น้องเต็มปูลูกนะจนอ้าบ่ลง อุ้ยอุ้ยเห็ดหอยแล้วเนี่ย คนงมคนงมคนเห็ดปล่อยกับปล่อยด้วยนี่เด้อ
เดี๋ยวนี่เต็มเลย
หอยน่ะมันพอเฮ็ดราคาได้แบบแบบว่าเฮาบ่ได้อั่นอ้อมไปขายกะขายดิบกะแม่นขายง่ายไงพี่น้องก็เลยบ่ได้อ้อมจักเทื่ออีหลีดิขายดิบสิดีกว่าอีหลีจะเสริมว่าน่ะก็เลยขายดิบเลยหอยที่จริงก็ว่าอยากหอยเชอรี่หลายมื้อแล้วดิเถอะเป็นไปได้น่ะงมหอยเชอรี่สันแน่นอนนี่
หืม
อยากกินหอยเชอรี่จิ้มแจ่วแต่ว่าอยากกินของหอยหอยน้องนี่น้องอื่นบ่อยากปานใด
โอ้เอาโอ้สัน
<laughs> โอ้ฟ้าดำปื้อๆมาแล้วพี่น้องฝนตกหามสาวเสิร์ฟกับแมงหูดำแล้วบัดนี้มึงดูพูดอ่ะ
โอ้เดี๋ยว
อืมเต็มปูรูเนาะมึงดูอืมแล้วเสริมบ่ได้ไปใส่เลยนั่งอยู่กับที่นี่อืมมาเต็มกะละมังนี่กันนะพี่น้องเด้อสาวมวยเรามางุ้มมื้อนั้นเราได้จากโหลเธอสิบสิบกว่าโหลแต่ว่ามื้อนั้นบ่ได้น้ำไหลได้ล่ะมันเพิ่งน้ำไหลเนี่ยมาเด้อสาวหมวยน้ำไหลแล้วมื้อนี้น่ะโอ้หอยนะคันแม่นเพิ่นบ่มาเอาก้อนเนาะเถอะเนาะบ่แปลกเลยที่เพิ่นได้กระสอบนึงเนี่ยคือสีดำจึกพึกเต็มแผ่นดินพูดน่ะ
ยิงยิงยิง หัว เอาเฮีย
อืมเอาหมดบ่ได้กินจักหน่วยอืมเลือกเลยอืมบ่ได้กินจักหน่วยเอ้ย้
โอ ดูนี่
บ่ได้กินจักหน่วยพี่น้องมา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 หาหอยไปอ้อมพี่น้องหาหอยไปอ้อมนำกันค่ะอ้ออยู่นี่อันนี้เพิ่นนี่สิเข้าไปหลายเนี่ย
เขาปังมันมีตู้งาม
อ้อ <laughs> หอยน้องนี่หอยแซ่บหอยบ่กุยเนาะค่ะหอยงามหอยผีหอยสวดหอยหยังอีก <laughs> หุ่นนายผู้ดำว่าหอยสวดมากหลายเนาะหอยสวดหอยสวดแล้วเธอกระนบไหมสาวเสริมเป็นหยังคือนบมือติหอยสวดสาธุหอยสวดเลยเดี๋ยวเขากระนบมือไอ้หอยตา
โอ้อันนั้นกำลังขึ้นน้ำเถอะน้ำมันเลิก
อืมอืมอืมที่จริงหือบ่สิอยู่ต่อฟังหมดอยู่บุ
บ่บ่
เพราะว่ามันจะเริ่มไต่ขึ้นมาแต่ว่าสิมาทางนี่ล่ะเนี่ยเนาะเธอว่าบ่
อืม เรียมันไตมันจะนอกไปเลยบ่
มองขาสะดุ้งฉันยังไม่ได้จับได้นะบอม
เดี๋ยวเขาบอกว่าพิมพ์เนาะเพื่อไปทางพุทธ
ฉันลงไหลมาโตนี่แหละมันฝักโตมันหลับมาหลับหลับมาหลับมาเรื่อยๆนะโตมันฟูอันนี้แบบนี้น่ะกินน่ะอันน่ะปากจังว่ามันเข้ามาอืมพี่น้องดูลงไปเชือนึงลงไปเชือนึงกำขึ้นมากำขึ้นมาแบบนี้ก็ไม่นานค่ะบอกเลย ในวันที่หน่อไม้ไม่ออกในวันที่ไม่ได้เก็บเห็ดนะคะเราก็มางมหอยค่ะ <laughs> ชีวิตสาวเสริมต้องได้ออกมาไม่งั้นอยู่ไม่เป็นพี่น้องอยู่บ่เป็นอีหลีค่ะต้องได้ออกมาต้องได้มาหานั่นหานี่มันติดเนาะติดดูว่ามันติดข้านได้ติดดูผู้ติดข้านกับติดข้านติดข้านไม่สิรู้ว่าอหย่างล่ะสมมติเนาะไม่สิรู้ว่าหอยอยู่นี่เพิ่นก็บ่ข้านมางุมข้านลงน้ำอืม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 เบิ่งลองขึ้นไปมองทางก่อนเพื่อนมาจับละก็สิไหลไปละขาสะดุ้งหั่น
อืม
เต็ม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 
ที่มือเป็นถึงเงยงก่อน
เต็ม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 
เอา
<laughs> โอ้ยพี่น้องฝนตกฝนตกแล้วค่ะว่าอายุผู้ใดผงฟ้าดำๆเห็นบ้างหลังน่ะก้อนเดียวนี่ดิละเนาะนี่เนาะโอ้ปุ่นน่ะบางบ้องรูปปุ่นน่ะฝนตกหอยกระหลายฝนกระตกหอยกระหลายฝนกระตกมื้อนี้สาวเสริมกับสิเว้าสู้ฟังเหตุผลที่ว่าเป็นหยังคือได้มาลงน้ำนี่ติรอหาเห็ดหาหกโคกพุ่นนะพี่น้องหาเห็ดเผิ่งขมน่ะว่าเพิ่นสิได้ก้อนเขาก้อนไข่บ่แม่นเพิ่นยังบ่ออกค่ะเพิ่นก็ทาให้บอกให้ว่าถ้าเอาพร้อมกันเด้อสาวเสริมอย่ามาเอาก้อนหมู่เพิ่นสิวางสิล่ะอืมแม่นหินหรือแม่นหินหรือหอยเนี่ยหมู่นี่น่ะโอ๊ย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 เอาขึ้นมาก่อนเด้อหินหรือหอยค่อยเบิ่งกันพี่น้องมันบ่มีหิน
มันจะไม่ พูดมา
โอ้ยสาวเสริมเดินเว้าต้องหอหีบอยู่นี่ล่ะแต่มาสิหลงเว้าสลับสับปีนกันไปสมองแห่งปีนอยู่
เป็นไง
เดี๋ยวงุมกันนะค่ะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งบทผลสรุปกันว่าสเสริมสิได้เต็มกะละมังบ่กับในหูดำน่ะก็มักอยู่อยู่เนาะพี่น้องเนาะมาสิว่าโตนี่มองแข็งๆเนี่ยใกล้แล้วใกล้แล้วพุทธะพี่น้องว่าได้เท่าไหร่แล้วเนี่ยเบิ่งดูนี่พี่น้องโอ้เกือบเต็มแล้วค่ะ
เดี๋ยวไปขึ้นพายุมันแล้ว
น้องดำปื้อๆมาแล้วเนี่ยค่ะโอ้ยหอยกระไหลเองนี่ไปเมิดสิแม่นพ่อสิไต่มาหมองน้ำไหลเนี่ยเนาะหรือว่าบ่เนาะ
แมนครับ
บ่ได้เอาบ้าดิค่ะ
ตีมกันละมั้งเขาละ
โอ้หอยสิไต่มาหมองน้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อเนี่ยสมสิเว้าสู่ฟังเนี่ยเบิ่งโอ้หลายอีหลีหลายอีหลีหลายอีหลีอีหลอหลายคักหลายแน่โอ้ยสาวหมวยเอ้ยตัวอยู่ใส่สาวหมวยมาเอาเด้อมาเอาเด้อเอิ้นสาวหมวยมาหารายได้กัน
กิน
ต่อไปเท่าใดก็บ่ทันคนดอกค่ะเพราะว่าอย่างที่เพิ่นสั่ง บ่มีผู้ใดเบื่อหอยหนองนี่ หอยงามหอยสวดหอยงามหอยอ้วนหอยผีบ่น่ะมึงดูพี่น้องแล้วเสริมมาน่ะค่ะสองอีพีเหนียวไทยประมาณยี่สิบกว่านาทีเนาะเธอเนาะได้หอยประมาณเนี่ยค่ะคุณน่ะ เบิ่ง กูเด้ว่าแม่นตื่นเด้กระมังนี่ก็ได้คุณน่ะค่ะ คุณน่ะ พายุกับมาลัยเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เสียไว้สักนี่แหละเด้อค่ะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
เบ้านะสวัสดีครับ
เสริมหักพี่น้องนะคะ